ครับ นิมนต์หลวงพ่อองค์ดำมาแตะหน้าอุโบสถข้างบนครับ จะไปประดิษฐานอยู่แทนพระศิวลีข้างล่างครับ ผู้ที่เหลียวเห็นหน้านี่คือมีผู้มีบุญเบิดทุกคนครับ มีแต่ผู้มีบุญอยู่นี่ ได้จับได้ทรงพระพุทธรูป ครับ หลังจากนิมนต์หลวงพ่อองค์ดำเพิ่นมาแตะหน้าอุโบสถ ครับ ตอนนี้สิเอาขึ้นประดิษฐานไว้บุษบก ตรง ครับ ใหญ่บ่น้อย ตลับเมตรเจ้าวัดเบิ่งทีละหัวหน้าศักดิ์ เอามาเช็คเบิ่งก่อน
ไปได้มันบ่ได้หรอกครับ บอกเราแล้วแต่หมู่บ้านแล้ว
บอกเราแล้วแม่นบ่
แม่น
เอาขึ้นเลย
เอาขึ้นเลย
เอาขึ้นตั้งให้มันกลางเลย เอาขึ้น ขึ้น ล้มลง ล้มหลังลงก่อน เอาขึ้นไปทางนี้เนี่ย ขึ้นไปทางนี้กำลัง ครับ ซอยกัน ซอยกันหลายๆ คน เอา ช่วยกัน ช่วยกัน หัวหน้าศักดิ์เอาพี่ก่อน อย่าฟ้าวไปยุ่งตัวนั้น เอาขึ้นวางก่อน
รถคืออยู่ รถบ่ไหลบ่
รถโยกแนวนี้ละ เอาขึ้น ขึ้น โอ้ย นิมนต์ นิมนต์ ครับ ขึ้น ขึ้นตั้งก่อน ครับ เอาตั้งก่อน ครับ นิมนต์หลวงพ่อเพิ่นขึ้นถึงบุษบก ซอยกันเด้อ หลายๆ คนซอยกัน ครับ ที่ล้มลง ครับ ครับ เฮ็ดด้วยความระวัง เฮ็ดด้วยความระวัง ล้มไป เอาเศียรเพิ่นไปทางบุญก่อน ไปจับเศียรทางบุญนำ ครับ ไปยืนนั่งลานตัวบุญนำ
ล้มทั้งหลังมา
ครับ ไปยืนนั่งลานทั้งหลังนำ
ยังมาอีกก่อน
ตูดเข้าไป คุณหมอตูดเข้าไปอีก จัดต้นตูดเข้ามาอีก ได้อยู่ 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 ขึ้นบุษบกเด้อหลวงพ่อ
แม่น
นิ่มๆ งามๆ เด้อ พี่น้องเพิ่น พี่น้องเพิ่นสิเอาขึ้นประดิษฐาน เอ้า
สง่างาม
มาทางหลังมา ครับ นิมนต์ โอ้ สาธุ
อีก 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 มา
ครับ อาจารย์อ๋องเป็นผู้กำกับดูแล ครับ เอา อีกหน่อยหนึ่ง ทางหลังซอยแน่ ทางหลัง มา อย่าฟ้าวเด้อ จับขึ้น เอา
อยู่ข้างหลัง
เอา เอา
นิดนึง
หนึ่ง สอง
หนึ่ง สอง ระวังเด้อตีนนั่นเด้อ
เบิ่งดูความพี่หน้า เอาตั้ง ตั้ง ตั้งก็จับนำ
ผมบอกแล้วว่ามุมมันเลย
เออ เลย พี่หน้าเบิ่ง พี่หน้าเบิ่งก่อน
ข้างหน้าเหลือหลาย ไหม ให้มันข้ามท่วมได้เลย
พอดีเด้ พอดี
ได้บ่
ข้างหน้าให้มันอมไล่คือตัวนี้เลย
เออ เลื่อนไปเลื่อนเอา เลื่อน เลื่อน เลื่อนหาหม่องก่อน
ให้อมไล่ลง เออ
มือเด้อ มือเด้อ
ระวังมือเด้
เออ
โอ้ย โอ้ย เขาล็อกเลยทางนี้
ซ้ายขวาเด้อบาดเด้อ มันเอียง
แม่น
มันยังเอียงอยู่ ไปทิศตะวันออกจักหน่อย
เอียงแล้ว
เออ จงแต่งเอา แต่งเอา ล้มบ่
แต่งเอาสกัดตัว
มันกันวัดอยู่เลย
แต่งเอา แต่งเอา
แต่งยังไงบ่มีเงิน
มันแน่นแต่ตอนบ่มีลมนี่แหละ ถ้ามีลมแล้วมันสิบ่แน่น
ครับ ประดิษฐานแท่นพระศิวลี
ตัวฐานถูกตัวหลังแล้วตัวนี้แม่นโอ้โห
หัวหน้าศักดิ์
ฐานมันเลย
อยู่บ่ ซ้ำนี่อยู่บ่
ว่าสิว่าแต่แรกเลย เฮ้ย เอาออกเลยเฮาว่า
แม่น เอาตัวกลมออก
เอาตั้งนี่เลย
เอาตัวกลมออกก็พาลงไป
แม่นอีหลี โอ้ย ก็กันแน่